ค่ะเป็นไงสมัยว่าแสบด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมเซฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บเลยพี่น้องมือนี้นะครับผมสีมีการละละเล่นนะครับผมกับมีหมายว่าแซ่บนะครับผมโดยการทายปัญหากันนะครับผมเอ่อมือนี้ก็สิให้ยายไหมถามก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเป็นคนตอบนะฮะ
อ่า ปลาอะไรเอ่ยที่มีหนวด
ปลาดุกครับ
ไม่ใช่
อืม ปลากด
ไม่ใช่
ปลาคัง
ไม่ใช่
เอาย้อมละมันหลายป่าป่านนี่ที่มีหนวดยังบ่ว่าถือต้องอยู่
ปลาอะไรเอ่ยเดี๋ยวว่ะ
ปลายุด
โอเค
<laughs> โอ้ยไป
ไป
ปลาหยังนอกบานนี่
เดี๋ยวไปไงไหมไปให้บ้างนะเด้อ
เอาเดี๋ยวเราเอาไปเอามาให้เบิ่งครับผมว่าปลาอีหยังนะพี่น้อง โอ้ นึกว่าสิปลายุดบ่แม่นตัวนี้ <laughs> มาเอามาฟังเฉลยกับยายไหมว่าแซ่บกันครับพี่น้อง
แอนแทนแทน
ว้า
ไม่ได้ปลามา
ปลาหยังว่าสั่นปลาบึกปลาหมึกตัวนี้ปลาดคือโตใหญ่แถบานนี่
ไงบ้าลูก
เอามาได้ใส่ละยาย
จากแมคโคร
โอ้ผู้น่ะโฆษณาแมคโครจะว่าจะโซทอนพร้อม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการเพิ่นได้ยินนี่ต้อง มีสปอนเซอร์แน่นอนเลยเด้นี่ <laughs> แซวนะครับผมแซวแซวเอาเมื่อนี้ได้ปลาหมึกใหญ่มากครับพี่น้องจากแมคโครยโสธรของเฮานะครับผม โตนี้โอ้โหสุดยอดเลย
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่งนะครับพี่น้อง เอา อยากกินยังมันที่สู้กิน
แม่จะน้ำจิ้มซีฟู้ดย่างแซ่บๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ดย่างแซ่บๆเนาะเป็นซอสพริกเดี๋ยวบ่
โอเค
มันเป็นซอสพริกของนายเข้าอยู่เพิ่นกำลังผลิตอยู่ช่วงนี้ โอเคครับเดี๋ยวสิไปย่างปลาหมึกสู่ยายหมากินครับ
ไป ป้าเป็นอันนั้นแต่แม่ได้แก้ว เผือก เผือก
แบบแบบแบบนี้เลยลูก
หันเลยหันเลยเออก็ได้เออ
แบบนี้เนาะ ตอนใหญ่เนี่ย
ผ่าครึ่งก่อนก็ได้ อืม ครับสวัสดีครับนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม เป็นซอสพริกซีฟู้ดนายเครานะครับผม เป็นขวดแบบนี้นะฮะขวดหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมพี่น้อง นี่กินคู่กับปลาหมึกย่างอาหารทะเลย่างซีฟู้ดย่างครับผม นี่อ้ายไส้มาจากชลบุรีครับผม
แม่นครับมามามากินครับ
มาแต่
กินปลาหมึก
โอ้ยหม่องมันก็ครับครับเอาจิ้มซอสเสยบ่
โอ้ย
บ่จิ้มน้ำจิ้มให้แล้ว
น้ำเผือก
โอ้ นี่
เผือกบ่ ชาเขียว ชาไทยชา
เอาเอา
ชาไทยหวานเด้อแก้ว
นี่ครับผมพี่น้อง ย่างปลาหมึกทางอีสานบ้านเฮาจังหวัดยโสธรกินน้ำข้าวเหนียวครับพี่น้องโอ้ยตุ๋ยครับบักใหญ่เลยครับ <laughs> พี่จูมาซิเมืองให้แนว
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวไปเฮ็ดไฟ
มามาเชฟเบียวเชฟแพ็กซิบเองพี่น้อง
ถ้าแต่แบบ
บ่ได้ซิมน้ำจิ้มดอกเพราะว่าน้ำจิ้มแซ่บแล้วซิมปลาหมึกครับพี่น้อง เบิ่งครับเป็นซอสพริกเด้อพี่น้องซอสพริกซีฟู้ด บอกเลยว่าเผ็ดจัดจ้าน อื้อหือ
กินดูบ่
อื้อหือ เปรี้ยว หวานนัวเผ็ดเผ็ดแล้ว กินผักแกมน้ำ อื้อหือ มาครับพี่น้องขออนุญาตนะครับบ่ได้ใส่เสื้อเลยพี่น้องเลย ยโสเฮานี่ฮ้อนแฮง คันผิดพลาดประการใดบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน อื้อหือ อื้อหือ ปลาหมึก สดสดเด้งๆ กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นแบบซอสพริก ซอสพริกซีฟู้ด ตาในเข้าครับพี่น้อง รับประกันเลยว่า เฉียบนะครับ สำหรับคลิปนี้ เชฟแพ็คว่าแซ่บครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง เจอพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ หน่อยเด้อครับผม <coughs> มุมสุดท้าย บอกลาแฟนเพลง อืมขอบคุณครับ